ทั่วทั้งประเทศไต้หวันกลายเป็นดินแดนแห่งความเงียบหลังเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้นในสนามฟุตบอลที่เต็มไปด้วยความคาดหวังของแฟนบอลเจ้าถิ่น แต่ผลลัพธ์กลับกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีใครคิดฝัน ทีมชาติไทยบุกมาอัดทีมชาติไต้หวันถึงถิ่นแบบหมดรูป ไม่เหลือซากให้ได้ตั้งตัวเสียงเฮของแฟนบอลไทยดังสนั่นทั้งในสนามและโลกออนไลน์ ขณะที่ฝั่งไต้หวันกลับตกอยู่ในสภาพช็อก เสียงบ่นเสียงโวยวายและคำถามมากมายเกี่ยวกับทีมรักของพวกเขากลายเป็นกระแสในทุกช่องทางสื่อภายในประเทศอย่างร้อนแรง ตั้งแต่นาทีแรกของการแข่งขันเหมือนกับว่าไทยเตรียมการมาดีเกินคาด เกมรุกไหลลื่นการต่อบอลแม่นยำและความมั่นใจของนักเตะทุกคนสะท้อนให้เห็นถึงทีมที่กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มร้อนแรงสุดขีด การเคลื่อนบอลอย่างเป็นระบบจากแนวรับขึ้นไปถึงแนวรุกทำให้แนวรับของไต้หวันตั้งตัวไม่ทัน หลายครั้งที่บอลเพียงสองจังหวะก็หลุดเข้าไปถึงหน้าประตู จนแฟนบอลเจ้าถิ่นเริ่มมองหน้ากันด้วยความตกใจ เพราะพวกเขาไม่คิดว่าทีมไทยจะเหนือกว่าขนาดนี้ ความกดดันเริ่มเพิ่มขึ้นเมื่อไทยยิงประตูแรกได้อย่างรวดเร็ว เสียงเงียบในสนามดังยิ่งกว่าเสียงเชียร์ แฟนบอลไต้หวันหลายคนเริ่มหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาส่ายหัว บางคนโพสต์ข้อความประชดประชันในโซเชียลว่า นี่เรากำลังดูทีมชาติหรือทีมเยาวชน เพราะแทบจะไม่มีรูปเกมที่สู้ได้เลย นักเตะไทยเดินเกมราวกับกำลังซ้อม การต่อบอลรวดเร็วและการเข้าทำที่เฉียบคมทำให้ทุกจังหวะมีลุ้น ขณะที่ผู้รักษาประตูของไต้หวันต้องออกแรงเซฟหลายครั้ง จนสุดท้ายก็พลาดให้ลูกสองเข้าไปอย่างเจ็บปวด ในโลกออนไลน์แฮชแท็กเกี่ยวกับการแข่งขันนี้พุ่งติดเทรนด์ทั้งในไทยและไต้หวัน ชาวเน็ตไต้หวันบางส่วนถึงกับเขียนว่านี่คือฝันร้ายที่สุดของวงการฟุตบอลไต้หวัน ขณะที่อีกฝ่ายกลับยกย่องทีมชาติไทยว่า ทีมนี้เล่นได้เหมือนทีมยุโรปไม่ใช่ทีมจากอาเซียนอีกต่อไป ซึ่งแสดงให้เห็นว่าผลงานของนักเตะไทยได้สร้างความประทับใจแม้กระทั่งฝ่ายตรงข้าม เมื่อจบครึ่งแรกด้วยสกอร์ที่ไต้หวันตามอยู่หลายประตู แฟนบอลเริ่มทยอยออกจากสนามบางคนถึงกับปิดเสื้อทีมชาติด้วยความอับอาย ความรู้สึกของความผิดหวังเริ่มปกคลุมทั่วทั้งเมือง ความเงียบของถนนหลังเกมนั้นสะท้อนความเสียใจของผู้คนได้ชัดเจน แม้สื่อในประเทศจะพยายามปลอบใจว่าเป็นเพียงแมตช์กระชับมิตรหรือเกมทดลองแผน แต่ความจริงก็คือความพ่ายแพ้ในบ้านแบบหมดรูปนั้นยากจะกลืน ฝั่งทีมชาติไทยกลับได้รับการยกย่องอย่างมากในประเทศ แฟนบอลชาวไทยต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่คือการกลับมาของช้างศึกที่แท้จริงหลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้ทีมดูเหมือนจะสะดุดในบางรายการ นักเตะดาวรุ่งหลายคนโชว์ฟอร์มได้โดดเด่น การเข้าทำที่หลากหลายและสไตล์การเล่นที่มั่นใจสร้างความภาคภูมิใจให้กับคนไทยทั่วประเทศ หลายคนถึงกับโพสต์ว่านี่แหละคือไทยแลนด์สไตล์ใหม่ที่ไม่ยอมให้ใครมาดูถูกอีกต่อไป หลังเกมมีคอมเมนต์จากแฟนบอลต่างชาติหลั่งไหลในช่อง YouTube และสื่อกีฬาชื่อดังทั่วเอเชียบางคนจากญี่ปุ่นเขียนว่า ทีมไทยพัฒนาไปไกลมากการเคลื่อนไหวของพวกเขาดูเป็นมืออาชีพจริงๆ ในขณะที่แฟนบอลจากเกาหลีใต้บอกว่า ถ้าไทยยังรักษามาตรฐานนี้ได้อีกไม่นานพวกเขาอาจเป็นทีมที่เข้าสู่ระดับเอเชียท็อป สิบ ได้แน่ ส่วนแฟนบอลจากอินโดนีเซียและมาเลเซียก็ยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่าเรายังตามหลังไทยอยู่หลายก้าวจริงๆ เสียงวิจารณ์จากฝั่งไต้หวันเองกลับเต็มไปด้วยความขมขื่น หลายคนโทษผู้จัดการทีมว่าเลือกแผนผิดพลาด ไม่เตรียมทีมให้พร้อมขณะที่บางคนมองว่าเป็นเพราะนักเตะไม่มีแรงจูงใจ ไม่มีความกระหายชัยชนะ เราควรเรียนรู้จากไทยว่าความมุ่งมั่นคืออะไร ชาวเน็ตไต้หวันรายหนึ่งเขียนไว้ ข้อความนั้นได้รับยอดไลค์สูงสุดในฟอรัมกีฬาใหญ่ของประเทศ นั่นแสดงให้เห็นว่าผู้คนเริ่มหันมามองทีมชาติของตนด้วยสายตาแห่งความผิดหวังและความคาดหวังในเวลาเดียวกัน สื่อกีฬาระดับเอเชียหลายสำนักลงบทวิเคราะห์ว่า ทีมชาติไทยในเกมนี้ไม่ใช่แค่ชนะ แต่เป็นการประกาศศักดาใหม่ของฟุตบอลอาเซียน เพราะรูปแบบการเล่นและความเข้าใจเกมของนักเตะไทยดูเหนือกว่าอย่างชัดเจน การเคลื่อนบอลแบบสามเหลี่ยมการเพรสซิ่งเร็วและการใช้พื้นที่สนามอย่างชาญฉลาดทำให้ไต้หวันไม่สามารถตั้งเกมของตัวเองได้เลย อีกทั้งความเร็วของปีกและความนิ่งของกองหลังทำให้เกมนี้กลายเป็นบทเรียนสำคัญของฝ่ายตรงข้าม หลังการแข่งขันไม่นานโค้ชทีมชาติไต้หวันได้ให้สัมภาษณ์ว่า เรายอมรับว่าไทยแข็งแกร่งกว่าทั้งในเชิงเทคนิคและจิตใจ พวกเขามีระเบียบวินัยและเข้าใจเกมมาดีกว่าเราในทุกมิติ ขณะที่โค้ชทีมชาติไทยกล่าวอย่างถ่อมตัวว่า เราไม่ได้มองว่าไต้หวันอ่อนแต่เรามุ่งเน้นที่การพัฒนาทีมของเราเอง ทุกเกมคือการเรียนรู้ ซึ่งคำพูดนี้กลายเป็นไวรัลเพราะสะท้อนถึงแนวคิดของทีมที่เน้นความมุ่งมั่นมากกว่าการโอ้อวด บนแพลตฟอร์มอย่าง X Twitter เดิม มีแฟนบอลไต้หวันจำนวนมากที่ออกมาขอโทษแฟนบอลไทยในเชิงขำขัน เช่น เราควรขอบคุณไทยที่มาสอนบทเรียนฟุตบอลให้ หรือหวังว่าในอนาคตเราจะมีวันเอาคืนบ้าง แต่ก็มีบางคนที่ออกมาเหน็บแนมทีมตัวเองอย่างหนักจนกลายเป็นดราม่าในโลกออนไลน์ ขณะที่แฟนบอลไทยส่วนใหญ่ตอบกลับด้วยมิตรภาพและความเคารพ บางคนเขียนว่า อย่าท้อฟุตบอลมันมีแพ้มีชนะ แต่วันนี้เราขอภูมิใจในทีมของเรา สิ่งที่น่าสนใจคือผลการแข่งขันครั้งนี้ทำให้หลายประเทศในภูมิภาคหันมาจับตาทีมชาติไทยมากขึ้น เพราะผลงานนัดนี้ไม่ได้เป็นแค่ชัยชนะธรรมดา แต่เป็นการส่งสัญญาณว่าฟุตบอลไทยกำลังเข้าสู่ยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยพลัง ความมั่นใจและทิศทางที่ชัดเจนหลายคนยกให้เป็นเกม ปลุกศรัทธาของแฟนบอลที่เคยหมดหวังกับทีมชาติในช่วงก่อนหน้านี้ หลังจบเกมนักเตะไทยกลับถึงสนามบินในบรรยากาศแห่งความยินดี แฟนบอลต้อนรับอย่างอบอุ่นมีการถ่ายรูปและแชร์ภาพในโซเชียลมากมาย โดยเฉพาะภาพกัปตันทีมที่ยกมือไหว้แฟนบอลไต้หวันขณะเดินออกจากสนาม กลายเป็นไวรัลที่เต็มไปด้วยคำชมถึงน้ำใจนักกีฬาและความสุภาพของนักเตะไทย ซึ่งช่วยเสริมภาพลักษณ์ที่ดีให้กับประเทศในเวทีฟุตบอลเอเชีย ด้านเศรษฐกิจและวงการฟุตบอลภายในประเทศเองก็ได้รับผลพลอยได้จากกระแสความสำเร็จครั้งนี้ สโมสรในไทยเริ่มได้รับความสนใจจากสื่อและแมวมองต่างชาติที่ต้องการดึงนักเตะไปทดสอบฝีเท้า ขณะที่แฟนบอลรุ่นใหม่เริ่มหันมาสนใจฟุตบอลไทยลีกมากขึ้น กระแสเชียร์ไทยแลนด์กลับมาคึกคักอีกครั้งในโลกออนไลน์ ในทางกลับกันฝั่งไต้หวันกลับต้องรีบเรียกประชุมด่วนภายในสมาคมฟุตบอล เพื่อประเมินแผนการระยะยาวว่าควรปรับปรุงอย่างไร ทั้งเรื่องโค้ชทีมเยาวชนและแนวทางการพัฒนาเพราะความพ่ายแพ้ครั้งนี้ไม่ใช่แค่เสียคะแนน แต่เสียศักดิ์ศรีในบ้านตัวเองหลายคนมองว่านี่คือสัญญาณเตือนว่าฟุตบอลไต้หวันต้องเปลี่ยนแปลงอย่างจริงจัง ชาวเน็ตต่างชาติจากหลายประเทศยังคงเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างต่อเนื่อง มีคนหนึ่งจากเวียดนามเขียนว่า ตอนนี้ไทยกลับมาเป็นผู้นำอาเซียนอย่างแท้จริง ส่วนคอมเมนต์จากฟิลิปปินส์บอกว่า ดูเกมนี้แล้วอยากให้ทีมเรามีระบบการเล่นแบบไทยบ้าง แสดงให้เห็นว่าชัยชนะของทีมชาติไทยครั้งนี้ไม่ได้แค่สร้างความสุขให้คนในประเทศ แต่ยังสร้างแรงบันดาลใจให้ประเทศเพื่อนบ้านด้วย เมื่อเสียงสุดท้ายขององค์การแข่งขันได้จบลง สิ่งที่เหลือไว้ไม่ใช่เพียงผลสกอร์บนกระดาน แต่คือความภาคภูมิใจของคนไทยที่เห็นทีมชาติยืนหยัดอย่างสง่างาม และความตระหนักของไต้หวันที่รู้ว่าพวกเขายังต้องเดินอีกไกลบนเส้นทางฟุตบอลระดับเอเชีย เรื่องราวของแมตช์นี้จึงไม่ใช่เพียงการแข่งขันธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งการเปลี่ยนผ่านของฟุตบอลในภูมิภาค ที่ทีมชาติไทยได้จารึกชื่อไว้ในใจแฟนบอลอีกครั้งอย่างยิ่งใหญ่ ทั่วโลกออนไลน์ยังคงพูดถึงเกมนี้แม้ผ่านไปหลายวัน ทั้งคลิปการยิงประตูสุดสวยการเล่นที่เข้าขากันของนักเตะไทย และน้ำใจนักกีฬาที่น่าชื่นชมทุกอย่างกลายเป็นโมเมนต์ที่ถูกแชร์ต่อไม่หยุด ทำให้ชื่อ ทีมชาติไทย ขึ้นเทรนด์ในหลายประเทศ และทำให้แฟนบอลทั่วเอเชียเริ่มมองไทยในฐานะคู่แข่งที่ต้องระวังมากกว่าที่เคย ในค่ำคืนนั้นไม่เพียงแต่ไต้หวันที่เงียบ แต่ทั่วประเทศไทยกลับเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและรอยยิ้มของคนที่รู้สึกภาคภูมิใจในธงไตรรงค์ นักเตะไทยทุกคนกลายเป็นฮีโร่ในชั่วข้ามคืน และแม้เส้นทางข้างหน้าจะยังอีกยาวไกล แต่ชัยชนะในเกมนี้ได้พิสูจน์แล้วว่า ฟุตบอลไทยไม่ได้ด้อยกว่าใคร